แต้วสุกัญญาออกมาเฮ็ดวงเองก็มีประเด็นดราม่าอ่อนๆเข้ามาเลยค่ะพี่น้องขนาดยังไม่มีการออกมาอะไรขนาดนั้นเลยนะ เสี่ยงมากอย่าเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาลงทุน เดี๋ยวก็ขาดทุนนู่นนั่นนี่คิดว่าออกมาทำแล้วมันจะง่ายเหรออย่างนั้นอย่างนี้ พี่น้องทุกคนนะคะ ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ความผิดพลาดนะคะคันอยู่ซื่อๆเอาง่ายๆซะคันบ่อยากออกมาเฮ็ดอีหยังที่เป็นของเจ้าของนี่มันก็สิบ่ฮู้ว่าเราสิผิดพลาดอีหยังอีหยังสิล้มสิเหลวกะ มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะดราม่านี้นะคะมันเกิดจากเพจเพจหนึ่งได้มีการเอามาลง ออกมาเว้าถึงเรื่องราวของทางนางเอกเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญานะคะ ในประเด็นที่ว่าสิไปก่อตั้งวงเป็นของเจ้าของค่ะ และก็ได้มีการออกมาแถลงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาของทางนางเอกแต้วกับทางพ่อเอกนะคะ ที่ได้มีการมานั่งแถลงการก็มีออกมาเว้าแน่ว่าพ่อเอกก็มีแอบคิดหน่อยว่าอาจจะไปขึ้นวงอื่นไหม ไม่กล้าพูดตรงๆกับพ่อไหมก็ถามตรงๆไปเลย นางเอกแต้วก็บอกว่าหนูไม่ได้ไปขึ้นวงไหนนะคะ เรื่องนี้ขอให้ตัดออกไปได้เลย หนูจะออกไปตั้งวงเป็นของตนเองนั่นก็คือเป็นปีแรกนะคะสำหรับวงหมอลำในชื่อนามวงเสียงแจ๋วนะคะ พี่น้องประมาณนี้ค่ะก็เห็นว่าล่าสุดนี่ก็ออกมีเพจออกมาแล้วหมอลำเสียงแจ๋วแฟนเพจนะคะ ซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามก็หมื่นกว่าคนแล้ว เป็นเพจหมอลำเสียงแจ๋วของนางเอกแต้วค่ะได้อัปเดตให้เบิ่งก่อนนะคะ พี่น้อง เพิ่นได้ออกมาโพสต์ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ ในหนึ่งวันที่ผ่านมานี่เองมีการออกมาโพสต์ว่าฝากหมอลำน้องใหม่ ให้แฟนๆช่วยกันเชียร์สนับสนุนด้วยนะคะ รับสมัครเจ้าภาพเอิ้นลูกหลานไปซอยงานซอยการ ติดต่อการแสดงได้ที่เบอร์ของผู้จัดการที่เพิ่นแนบไว้ในโพสต์ แล้วก็ที่ตั้งสำนักงานอยู่ที่บ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นหมอลำชื่อว่าหมอลำเสียงแจ๋ว เป็นหมอลำปีที่1นะคะ พี่น้องสามารถไปจ้างงานเพิ่นใดนี่ค่ะ นี่ออกมาเป็นทางการแล้วนะคะ หมอลำวงนี้ แล้วก็มีเพจอะไรเพจเอาไปเล่นมันที่สาวเนยวันนั่นแหละค่ะ แล้วมีเพจเพจนึงเอาไปเล่นบอกว่าแต้วสุกัญญาหมอลำเสียงแจ๋วปีที่1เพิ่นได้มีการโพสต์หนึ่งวันที่ผ่านมาคือกันนะคะ บอกว่า FC ระเบียบเนี่ยก็ดีนะคะคนใกล้ชิดแต้วก็ดีอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นและเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นจริงได้นะคะสำหรับการไปตั้งวงแต่ที่แน่ๆ 100%แล้วค่ะ พี่น้องกับการกำหนดการอนาคตใหม่ของนางเอกแต้วในการเตรียมโตตั้งวงเป็นของตนเอง ในวงที่สาวเนยบอกนั่นแหละ เป็นปีที่1ฤดูกาลที่1บัดที่นี่พ่อได้มีการเผยแผ่ออกมาสู่สาธารณชนแล้วนะคะก็เฮ็ดให้มีกระแสออกมาค่ะพี่น้องเนี่ยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของทางชาวเน็ตนะคะ ที่ได้มาพูดถึงการตั้งวงใหม่ของนางเอกแต้ว ก็มีทั้งคน เห็นดีเห็นชอบ แต่ว่าส่วนมากบอกว่าอย่าเสี่ยงเลยกับเงินเก็บทั้งชีวิตของคุณค่ะ สิพามาเบิงนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าพี่น้อง ทุกอย่างเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไร เพราะว่าทุกคนก็ใหญ่แล้วมีความคิดเป็นของเจ้าของ แต่ว่าบางเทื่อก็ อย่าสะกล่าวกายคนอื่นเกินไปนะคะ พี่น้อง คอมเมนต์แรกเลยนะคะ ที่มีคนให้ความสนใจมากที่สุดนะคะ ท่านนี้ได้มีการมาคอมเมนต์บอกว่า อย่าเอาเงินที่หามาทั้งชีวิตไปเสี่ยงทำวงเลย เอาไปลงทุนทำธุรกิจอย่างอื่น เช่น สร้างหอพัก ซื้อสวนยางพาราดีกว่า คนก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ พี่น้องก็มีคนมาตอบกลับว่าแม่นครับ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี แบบว่ามีความปั่นป่วนทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน อย่าตามกระแสกันเยอะนะคะ การก่อตั้งวงผลสุดท้ายหลายๆวงก็เงียบหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงที่สุด เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็เป็นการคิดแทนเขานั่นเองค่ะ นะคะ ก็นั่นแหละ ก็มีอีกคอมเมนต์นึงบอกว่า เนี่ยคอมเมนต์นี้บอกว่าแต่มันก็เสี่ยงมากๆลงท้ายด้วยประโยคนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าอยู่กับวงเนี่ยค่าตัว 2-5,000 บาทต่อคืนไม่รวมทิปหน้าเวทีตีเฉลี่ย 500 ถึง 1,000 บาทต่อคืน ออกมาตั้งวงเองอาจจะได้เยอะกว่านั้น คุณว่าจั่งซี้ แต่มันก็เสี่ยงมากๆ คุณว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องเสี่ยงนะคะ ต่อการมาตั้งวงเอง เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ เราคิดว่า เป็นงานที่ยากมากๆสำหรับการออกมา ประสบการณ์ โดย แบบว่าเขาเอ่ยมาจากไหนล่ะพี่น้อง จะประสบความสำเร็จโดยเร็วพลันได้ มันยากนะคะเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ นะคะ พี่น้อง ก็นั่นแหละ บางคนก็บอกว่าเนี่ย ยกตัวอย่างหลายๆวง ทุกอย่างดีอะไรดีนะคะ เป็นนางเอกออกจากค่ายระเบียบเหมือนกัน แต่ไม่มีกระแส บางคนออกไปแสดงความคิดเห็นนะคะ ส่งแรงเชียร์แรงใจก็มีเยอะเช่นเดียวกัน ก็เหมือนที่สาวเนยว่านั่นแหละค่ะพี่น้อง ไม่ลองไม่รู้อย่างน้อยก็ถือว่าได้ทำตามความฝันของตัวเอง กำลังใจมีให้เสมอ หมอลำเสียงแจ๋ว นี่ก็เป็นคนที่คอยส่งกำลังใจอยู่ตลอดนะคะ มันก็อยู่ที่ว่า ใครจะประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จรอดูอนาคตก็แล้วกันค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วจากการนั่งอ่านคอมเมนต์ของสาวเนยก็ประมาณ 70% ได้นะคะ กับคนที่บอกว่าเสี่ยงมากแต่ก็ส่งกำลังใจให้ค่ะพี่น้อง ทุกการลงทุนทุกการเริ่มต้นมีความเสี่ยงเสมอบ่แม่นแต่หมอลำค่ะ ทุกอย่างค่ะพี่น้องเฮ็ดธุรกิจคือกัน บางคนบอกว่าไปสร้างหอพงหอพักหรือว่าไปซื้อสวนหรือว่าไปอิหยังก็ตามแต่ที่มีการมานำเสนอให้นางเอกแต้วเนาะ เขาอาจจะทำแล้วอาจจะไม่รุ่งก็ได้จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ทุกคนบ่คือกัน หรือว่าการทำหมอลำเนี่ย ปีแรกอาจจะงานเต็ม 300 งาน 200 งานก็เป็นได้ พี่น้อง อย่าแบบว่าแต่ละคนเนี่ย สมัยนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเขาเอิ้นว่าฐานแฟนคลับของพี่แต้วเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเฮ็ดออกมาเนี่ย โอกาสที่จะเดินหน้าต่อหรือว่าต่อยอด และอีกอย่างหนึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของสาวเนยนะคะ ก็คือเพิ่นอายุหลายแล้วแหมพี่น้อง การที่อายุเยอะแล้วหรือว่าการอิ่มตัวจากการอยู่วงระเบียบมาหลายสิบปีนี้มันเฮ็ดให้เพิ่นอาจจะเกิดการอิ่มโตบ่ อยากลองอิหยังสักอย่างบ่ แล้วห่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ไปนะคะ อายุ 50 60 ไป บ่สามารถมาลำสวยๆ งามๆ ได้แล้วเด้พี่น้อง นางเอกเจนใหม่เขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เด็กเจนใหม่ๆ ที่เขาทั้งสวยทั้งความสามารถเยอะแล้วก็อ้อๆ เนี่ย เขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ เราในนามที่เราแบบว่าคันบอกตามตรง เฮาเฒ่าแล้วแหมพี่น้อง เฮาสิไปเฮ็ดหยังบัดนี้เนาะ เฮาก็ต้องเริ่มที่จะสร้างฐานให้เจ้าของ อย่างเช่นเห็นบ่ พ่อเอ๊ะเนี่ย อายุ 60 กว่าแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังฐานก็คือแข็งแรงมากๆ แล้ว ระเบียบนี่ต่อยอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ แล้วบัดทีนี้นางเอกแต้วเนี่ย คันเพิ่นบ่เริ่มตอนนี้สิเริ่มตอนใดแหมพี่น้อง คือต้องเผื่อความผิดพลาดด้วย เผื่อปีแรกไม่ปัง ปีสองไม่ปัง ปีสามอาจจะปังแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจไหม เฮ็ดไปเฮ็ดไปบางคน 5 ปี 10 ปีจั่งปังก็มี สั่วสิฮอดปานนั้นเพิ่นอาจจะอายุหลายไปแล้วนะคะ นี่คือความคิดเห็นของสาวเนย แต่ว่าทุกคนนะคะมีความคิดเป็นของตนเอง แล้วก็ไม่ผิดที่จะแสดงความคิดเห็น แต่บางสิ่งบางอย่างนะคะ ตักเตือนกันได้ แต่บางคนก็ถึงขั้นแบบว่า ไปดราม่า ไปมาม่าเพิ่นนะคะ มาม่านั้นมาม่านี่ว่า เพิ่นคิดบ่ถี่ถ้วน เพิ่นคือกล้าเสี่ยงถิ่มวงที่มีงานเต็มฤดูกาล ไปสร้างวงของเจ้าของ จักสิเจ๊งจักสิรอดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง จักสิหายเงียบไปบ่ จักสิไปในกลีบเมฆบ่ จั่งซี้พี่น้อง ก็มีหลายคอมเมนต์เติบหนึ่ง แต่ว่าใดๆ ก็ตามแต่นะคะ ก็ส่งกำลังใจไปให้ทางนางเอกแต้วก็แล้วกันค่ะ ในการเดินหน้าทำวงหมอลำเสียงแจ๋วปีที่ 1 นะคะ สามารถไปจ้างไปว่านงานเพิ่นได้ ติดต่อทางผู้จัดการของเพิ่นได้เลย หรือว่าเข้าไปที่เพจที่สาวเนยพูดขึ้นมาข้างต้นคลิปค่ะ